ตอนนี้ป้ากำลังจะทำอะไรป้า
สั่งโตเกียวค่ะ
ใหญ่เท่าไหน
ใหญ่เต็มกระทะเลยค่ะ
เต็มกระทะเลยเท่าไหร่
60 บาทค่ะ
อ๋อ
โอเคจัดไป
โอเคลุยเลยป้า บึบ บึบ
ถ้าแบตหมดพอดีจะขำให้
มันจะ ไปได้อีกไหมอ่ะ โอ้ยป้าทำสองวงเหรอ
ค่ะสองวง
แล้วเดี๋ยวมันจะไปฟิวชั่นกันตรงกลางใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ป้าบอกเรื่องมากนะมึงเนี่ยดูเอา
เอ๊ต้อง
งอไหมนะ
โอ้ ป้าเคยทำใหญ่ขนาดนี้มาก่อนไหมครับ
เคยค่ะ
เฮ้ยจริงมะเนี่ย
จริงค่ะ
มีคนพิเรนเหมือนเราด้วยเหรอวะเนี่ย
นี่ค่ะ
ไม่น่าเชื่อ
ยืนดูตาเราห้อยจ้ะ
ใส่ครีม
ไม่ไหวแล้วอิ่มแล้ว
เบาหวานแดกแน่ เดี๋ยวพี่บอลจะช่วยกินแน่ๆเลยว่า
ไม่ไหวแล้ว แค่เห็นก็เอียนแล้ว
โอเคครับครีมหมดป้ากลับบ้านได้ เริ่มกระบวนการแซะ อืม ต้องฝีมือ ระดับเซียนเท่านั้นถึงจะสามารถ
ถ้าไม่ต้องส่ง
อันนี้มาดูอะไรอ่ะ ฮะมาดูอะไรกันอ่ะสองคนเนี้ย
โตเกียวที่ใหญ่ที่สุดในร้าน จะบอกใหญ่ที่สุดในโลกไม่ได้กระทะมันแค่นี้
เนี่ยสร้างความลำบากให้ป้าเขาอีก คิดบ้างไหม
ไม่ต้องใส่ห่อเดี๋ยวพาดบ่าไว้
เอาใจไปให้หมดอุ้ยนี่จับ
โอ้ย ยอด
เดี๋ยววะ
คำถามคือแล้วแบกไปไงวะเนี่ยกูชิบหายแล้ว โอ้พระเจ้าคือมันจะฮามากเลยนะถ้ามันเกิดทำตกใช่ไหม
มาค่ะหันมาค่ะอันนี้นะคะเป็นผู้ที่กินโตเกียวใหญ่ที่สุดในร้านนะคะร้านป้าหลังสวนนะคะเรามีเบอร์โทรด้วยนะวันหลังอ่ะ เดี๋ยว
ขอบคุณครับป้าขอโทษที่มันรบกวนนะครับ
ตื้อดือตื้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 อ
กินเลยนะ
เจ้าฮาใช่ไหม
เอาหาใช่ไหมเนี่ย พอแล้วนะ